สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง สิบ วิธีการขายกิ๊ฟนะคะ เรามาดูวิธีแรกนะคะ วิธีแรกก็คือกิ๊ฟของเราต้องมีลักษณะที่ทันสมัยเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันนะคะ ก็คือในการที่เราจะเลือกกิ๊ฟเข้ามาในร้านเรานะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่ากิ๊ฟของเรานั้นมีลักษณะที่ใหม่ไหม ทันสมัยไหม แล้วก็เข้ากับยุคสมัยไหม ไม่ใช่เราเอากิ๊ฟที่มีลักษณะที่เก่ามากนะคะ มาขาย ก็จะไม่เป็นที่ต้องการของลูกค้านะคะ สำหรับวิธีต่อไปนะคะ วิธีที่สองก็กิ๊ฟของเราต้องมีลักษณะที่ทันตามแฟชั่นในปัจจุบันนะคะ เพราะกลุ่มลูกค้าอาจจะไปเจอกิ๊ฟที่มีลักษณะที่สวยในตามเว็บ หรือตามที่ดาราติดบนหนังศีรษะนะคะ อาจจะมาหาเลือกกิ๊ฟในร้านของคุณเองได้นะคะ แต่ถ้าร้านของเราไม่มีกิ๊ฟที่ตามแฟชั่นนะคะ มันก็จะไม่เป็นที่ต้องการหรือลูกค้าก็จะอาจจะไม่เข้าได้นะคะ วิธีต่อไปก็คือกิ๊ฟของเราต้องมีความสวยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่สำคัญอยู่แล้ว ต้องมีความสวย มีหลายสี มีหลายลาย แล้วก็มีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ซ้ำกันนะคะ ก็คือหมายถึงก็กิ๊ฟของเรานั้นก็ต้องมีแบบลายที่น่ารักน่ารักนะคะ ไม่ใช่แบบลายเชยมาเลยนะคะ ก็มีความสวยมีสีสันที่หลากหลายสีนะคะ วิธีต่อไปก็คือกิ๊ฟของเราต้องมีความทนทานนะคะ ต่อการใช้งานไม่หักง่ายไม่ชำรุดไม่ชำรุดง่ายนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ มาเลือกกิ๊ฟที่ร้านเราแล้ว และใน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 ขณะที่ลองกิ๊ฟนะคะ ลูกค้านี่หนีบกิ๊ฟออก ถ้าเกิดแตกขึ้นมานะคะ ลูกค้าก็จะหมดหมดความมั่นใจในในร้านของเราได้นะคะ วิธีต่อไปก็คือ สินค้าต้องมีการอัปเดตอยู่เสมอค่ะ อาทิตย์หนึ่งร้านของเราก็ต้องต้องควรที่จะอัปเดตสินค้าได้แล้วนะคะ ให้ให้ลูกค้าแบบเลือกสินค้าในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์ลูกค้าก็จะเข้ามาร้านเราบ่อยๆอะค่ะ ถ้าสินค้าเรามีการอัปเดตอยู่เสมอไม่ใช่อ่าสินค้าก็จะอยู่เหมือนเดิมมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะไม่ใช่นะคะ ลูกค้าก็จะไม่เข้ามานะคะ วิธีต่อไปราคาค่ะ ราคานี้ก็เป็นที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ราคาต้องเป็นที่น่าสนใจ น่าพอใจ เหมาะสมกับตัวสินค้านั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าสินค้าของคุณเล็กนิดเดียวแต่ราคาสูงเป็นร้อยอย่างนี้ก็ไม่น่าสนใจนะคะ วิธีต่อไปก็คือการจัดโปรสินค้าโดยใช้กลุ่มของราคานะคะในการจัดโปรสินค้าอย่างเช่น ซื้อสองชิ้น ชิ้นต่อไปก็จะลดครึ่งราคาอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะเกิดความสนใจแล้วก็อยากจะซื้อนะคะ อาจจะเข้ามาร้านเราเรื่อยๆเพื่อจะซื้อสินค้า การจัดโปรบ่อยๆก็มีผลประโยชน์เหมือนกันนะคะ วิธีต่อไปนะคะ เราต้องดูกลุ่มลูกค้าด้วยค่ะว่ากลุ่มลูกค้ามีอายุเท่าไหร่เด็กไหม แก่ไหม วัยกลางคนไหม อ่า ถ้าเราดูกลุ่มลูกค้าอย่างนี้แล้วเราก็จะเลือกกิ๊ฟในการเข้าร้านอย่างเงี้ยได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นกลุ่มลูกค้าเป็นเด็กนะคะ อ่า กลุ่มลูกค้าพวกนี้ก็จะชอบกิ๊ฟที่มีสีสัน ฉูดฉาดนะคะ อย่างเช่นแบบ ลายดอก เป็นสีสี เป็นตุ๊กตา เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวัยทำงาน อายุที่เป็นวัยทำงานก็จะชอบแบบลายลูกไม้เรียบๆนะคะ ติดไปทำงานอย่างนี้ วัยรุ่นก็จะชอบ ลายที่น่ารัก การ์ตูนคิตตี้ รูปแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ การสร้างความน่าเชื่อถือของลูกค้าแบบ ในในในเวลาที่ลูกค้ามาเลือกสินค้านะคะ ก็ต้องพูดคุยแนะนำสินค้าของเราไปเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ก็คือ สิบ วิธีการในการขายกิ๊ฟให้ขายได้ แล้วก็ลูกค้าจะติดใจในร้านของเราและสินค้าของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ สินค้าของเรา ต้องมีการอัปเดตแล้ว ดูด้วยว่ากลุ่มลูกค้าของเรานั้นเป็นเป็นกลุ่มไหนนะคะ แล้วก็เลือกสินค้าให้มันตรงกับกลุ่มลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ความสวยงามก็เป็นที่สำคัญนะคะ อย่าลืม ค่ะสำหรับ สิบ วิธีในการขายก็ ขอพูดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ